เจ้าทอง แมวลายส้มอ้วนผู้มีความมุ่งมั่น อาศัยอยู่ในบ้านเล็กบ้านเล็ก กับแม่และน้องสามตัว เจ้าทองไม่พอใจกับชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้าน มันฝันอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มีเงินทองและความสำเร็จ เจ้าทองตัดสินใจออกจากบ้านไปเมืองใหญ่เพื่อหาโอกาสในการทำงาน มันบอกลาครอบครัวพร้อมคำสัญญา รอข้าประสบความสำเร็จ ข้าจะกลับมา แม่เตือนว่าอย่าลืมว่าครอบครัวสำคัญที่สุด ในเมือง เจ้าทองเริ่มทำงานเป็นแมวส่งของมันทำงานหนักมากเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แม้จะเหนื่อยล้า แต่มันก็ไม่ย่อท้อ เพราะเชื่อว่าความพยายามจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ ด้วยความขยัน เจ้าทองได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน แต่ในขณะที่งานของมันก้าวหน้า มันเริ่มละเลยการติดต่อกับครอบครัว ข้อความจากแม่และน้องถูกเก็บไว้โดยไม่ได้ตอบ เจ้าทองเปิดร้านขายของชำของตัวเอง ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว มันเริ่มซื้อของหรูหราเพื่อเติมเต็มความฝัน แต่มันกลับรู้สึกว่างเปล่า เจ้าทองเดินผ่านสวนสาธารณะ เห็นครอบครัวแมวตัวอื่นเล่นด้วยกัน มันรู้สึกสะท้อนใจเล็กน้อย แต่ก็คิดว่าข้าต้องทำงานหนักต่อไป เพื่ออนาคตที่ดีกว่า หลังจากหลายปี เจ้าทองกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวย มีบ้านหลังใหญ่และเงินทองมากมาย แต่มันกลับไม่มีใครอยู่เคียงข้างเพื่อแบ่งปันความสำเร็จนั้น แม่ของเจ้าทองส่งจดหมายมาอีกครั้ง บอกว่าคิดถึงและอยากให้มันกลับบ้าน เจ้าทองมองจดหมายแล้ววางไว้บนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจ วันหนึ่ง เจ้าทองรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างมาก มันคิดถึงครอบครัวและตัดสินใจกลับไปที่บ้านเพื่อแบ่งปันความสำเร็จและขอโทษ เมื่อกลับถึงบ้าน เจ้าทองพบว่าบ้านเงียบงัน แม่ของมันจากไปแล้ว และน้องๆ ต่างย้ายออกไปมีครอบครัวของตัวเอง เจ้าทองเจอจดหมายฉบับสุดท้ายของแม่ใจความว่าแม่ภูมิใจในตัวลูก แต่แม่อยากให้ลูกจำไว้ว่า ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เจ้าทองนั่งร้องไห้อยู่ในบ้านเก่า มันเสียใจที่ละเลยครอบครัวเพื่อไล่ตามความฝันจนสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด เจ้าทองตัดสินใจใช้เงินที่มีเพื่อช่วยเหลือชุมชน เช่น การสร้างโรงเรียนสำหรับลูกแมวและบ้านพักให้แมวจรจัด เจ้าทองได้รับความรักและความเคารพจากชุมชน มันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้เกิดจากเงินทอง แต่จากการช่วยเหลือผู้อื่น เจ้าทองมองบ้านเก่าแล้วพูดกับตัวเองว่า ความสำเร็จที่แท้จริงคือการแบ่งปันและอยู่กับคนที่รักเรา มันเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความสุขจากหัวใจ อย่าลืมคนที่รักเราในเส้นทางสู่ความสำเร็จ เพราะเมื่อถึงจุดสูงสุดคนที่อยู่ข้างๆ คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต